มาครับวันนี้ผมคุณต้นจากเกมเมอร์กับเกม FIFA Online สามนะครับ โอ้ยวันนี้เดือนใหม่ครับเมษายน เหนื่อยทำไมวะ <laughs> มาเข้า shop กันเลยครับเข้า shop หายไปนมนานมากนะครับ นานๆดีทำคลิปนะครับ ก็ subscribe นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ channel ก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากหรอกแค่ไม่ค่อยทำนะครับ มาครับวันนี้ซื้อแพ็คนี้ครับ แพ็คนี้ครับ ทีเด็ดครับแปดร้อย แปดหมื่นเคสครับแปดร้อยบาท จังหวะนี้ตรวจสอบไอเทมกันเลย อ่า ของกากอย่าไปสนใจครับ นี่ค่อยว่ากันครับสองอันนี้มาลุยอันนี้ก่อนครับ เริ่มจาก โอกาสสูงสุดอะไรวะ มา best player ก่อนมา best player ครับ รวมปี ศูนย์แปด อี เริ่มประเดิมใบแรกนะครับ ขอแค่แสงมานะครับ ต้องกดที่เลขหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ อือ มาแสงมาจริงๆ มัน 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 มันสมควรดีใจไหม <laughs> เอ้า นี่การ์ดโปรโมชั่นนี่หว่า เอ้า เอ้า มาจากไหนไม่รู้กดไปก่อน กูว่าแล้ว มาไม่เป็นไร เป็นเคล็ด เคล็ด จังหวะนี้ มา สิบ ยู ก่อนครับ สิบ ยู สิบ ยู สิบ ยู ดูชื่อก่อน เน็ตกู มา โอ้โห ขอสามตัวบนก็สามตัวบน สามตัวบนก็สามตัวบน ของเมสซี่ก็ตัดแปดแปดนะครับ ไม่น่าขายเลยครับ เคยขายทีนึงครับ โคตรเซ็ง ราคามันขึ้นครับ เราก็ต้องเปิดให้ได้เมสซี่เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ แพทนี้ไม่เก่ง <laughs> ไอ้เหี้ย ได้มาได้ยังไงครับตัวนี้ มา ศูนย์แปด อี ครับ หนึ่งเดียวในดวงใจครับ ตัวนี้ครับ ขอตัวนี้ก็ได้นะ ร้อย เอ็ม มา มาครับ มาครับ เมื่อกี้ ยี่สิบ เอ็ม ครับ ต้อง ร้อย เอ็ม ขึ้นครับ ถึงจะคุ้ม มา ลุ้นครับ เงียบกริบครับ หนึ่ง สอง ตอเลสโอ้ my god เฟร์นันโดตอเรสครับโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ my god โอ้ โอ้ shit shit โอ้ คุ้มครับ คุ้ม คุ้ม คุ้มแล้วครับ จังหวะนี้หนึ่งเดียวในดวงใจครับ แพทริกวิเอร่าครับ ขอแค่แพทริกวิเอร่าคานาวาโดครับ เคสโปไม่ใช้ครับ ไม่ชอบใช้ แต่ถ้าได้มาก็ดีครับ เก่งสามตัวครับ เอาสามตัวนี้แหละครับ มาครับ แสงสีม่วงเมื่อกี้โผล่แล้ว ตอนนี้ต้องมีอีกดอกนึงครับ แสงสีม่วงครับ กดครับ เอาเฮ้ย กูได้ตอเลสแล้ว มา อันนี้ขอแค่ห้าล้านขึ้นก็เกินพอครับ ห้าล้านขึ้นครับ เพราะมันท็อปเก้าสิบครับ ห้าล้านขึ้นครับ เปิดหนึ่งครับ หนึ่งใบ เออ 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 เอา เอา โอ้ยขาย มาใบที่สองครับ ว้าว มาเซโร่ครับ จังหวะนี้ เปิดใบที่สามครับ อ๋อ ฮาซาอีกแล้ว เปิดได้สี่ใบแล้ว จะบวกสี่ไหม ไม่บวกขายครับ อ๋อ ใครวะ ช่างหัวมันแม่ง คุ้มละเว้ย คุ้มละเว้ย ไม่สนใจละเว้ย เปิดรัวๆเว้ย เปิดไปเลย คิดมากครับ คิดมากก็ไม่ได้อะไรครับ กดไปครับ กูต้องคิดมากป่าวะ กดอีกทีครับ เหี้ย ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย กูคิดมากแล้วเว้ย มา มันต้องมา ไม่เอา ไม่เอา กูคิดมาก กูคิดมาก เอ้ย สิบตัวแรกพอ มา หลบเบน ทางใจกูคุ้มแล้ว เอ้ย ทางกำไรกูคุ้มแล้ว ทางใจกูไม่เท่าไหร่ มา มาเฟรนโดตอเรสครับ ไม่ใช่ ผิดบี พูดผิด หลุยส์ซัวเรสครับ อือหือ กับโดครับ ขอแค่สองตัว ป๊อกบาก็ได้ครับ เออ แต่ top five นี่ขาดเมสซี่ตัวเดียวครับ ที่มีในทีม โอ้ มาทำไมวะผัวชากิล่า ไอ้เหี้ย มา เอสวิเกต้า อืม เก่งเก่ง มา เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว ขอตัวเดียว เดี๋ยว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  ลุ้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรลงดีวะ เอาโดมา โดไป อืม ซี่มา ไป อ่าหัวท้ายครับ มันออกตรงกลางแน่นอน หัวท้ายนะหัวสาม ท้ายสอง ตรงกลางไม่รู้ กดครับ ตอน กดพูดผิดตัวเลสโอ้ยติดตอเลสแดงเมื่อกี้โอ้ยคุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้ม โอ้ยสุดๆแล้วอ้าย โอ้ย โอ้ยจบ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  หวดเลย หวดเลยหวดเลยไหม หวดเลยไหม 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 มา อ่า อ่า มาจบสวยหน่อย จบสวยหน่อย นั่นไง นั่นไงแหม ตัวนี้มาครับ ไม่กล้าหวด <laughs> อ่า อ่ากดเลยครับอือใจถึงครับของแบบนี้ใจถึง ใจถึงครับใจถึงใจถึงใจถึงเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแหมแสงม่วงไงกูไม่หวดแล้ว <laughs> ที่เหลือ กูไม่หวดแล้วฮาซาล่ะ โอ้ยน่าหวดครับแต่สามบวกหนึ่งไม่คุ้มครับ อืม ตัวนี้กูไม่สนแล้ว กูไม่กล้าหวดแล้วโอ้ยเมื่อกี้ ตัวเท่าไหร่วะ บวกหนึ่งต่อเลสอยู่ที่สองร้อยสิบล้าน บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวก บวกหนึ่งของ อยู่ที่ ร้อยห้าล้านนะครับดูค่าคะแนนดูราคาสูงสุดอยู่ที่ร้อยห้าล้าน ร้อยห้าล้านบวกร้อยสองร้อยสิบล้านเป็น เอ่อหลายบาท <laughs> เป็นสามร้อยสิบห้าล้าน สามร้อย โอ้ ค่อยคุ้ม ค่อยคุ้มครับที่เหลือ จังหวะนี้ก็ ไม่บวกแล้วครับ เหนื่อยครับขายครับ อ่าขายให้ดูเลยฮะ เรารวยครับเรารวย ขายไปเลยครับ ขายไปเลยหลักล้านขายไปหมด อ่าอย่าลืมซื้อกันนะครับ เอาตังค์มาให้ผม <laughs> อ่าโคตรคุ้มโคตรคุ้ม อ่า ไม่ขายหลักแสนเก็บไว้ไว้เทรดครับไว้เทรด อ่าเอาแล้วรวยแล้ว ก็นะครับผม อ่าต่อเลสบวกสองลูกพ่อโคตรเท่ศาสตร์อ๋อ อ๋อ อ๋อล็อกครับอืมยิงเข้าไปอืมแม่งคุณภาพสุดๆยอดสุดยอด ครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยเนอะ นะครับ ก็รอบหน้าก็อย่าลืมมาแช่งผมกันอีกนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ